นะคะ ค่ะก็คือข้อหาสนับสนุนการที่บริษัทไอคอนโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งมันเกิดจากคลิปไวรัลต่างๆ ที่เป็นการที่พระอาจารย์วอเนี่ยไปเทศผู้ชักชวนนะคะที่ ไปพูดได้ให้ตัวแทนของบริษัทไอคอนฟัง ซึ่งมีคนฟังน่าจะประมาณมากกว่าเป็นกว่าพันคนด้วยซ้ำนะคะ หลังจากนั้นก็มีการคลิปนะมีการตัดคลิปออกมาเป็นไวรัลเลย ซึ่งในเนื้อหาประเด็นในบางส่วนเนี่ยก็พูดถึงว่า ตื่นตื่นมาคือรวยเลยลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอน ตอนนั้นยังไม่รู้จักดีไอคอนแต่โฆษณาให้แล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นการตอกย้ำคนเรามองว่าคนที่กำลังลังเลลังเลที่จะตัดสินใจลงทุนกับดีไอคอนนะคะแต่มันก็เป็นง่ายขึ้นเป็นการคำพูดนี้หรือทุกคนได้ยินเนี่ยมันเป็นการง่ายขึ้นไหมที่ไปช่วยการตัดสินใจของคนที่จะมาลงทุนนะแล้วก็มองว่าน่าจะมีผู้เสียหายจำนวนมากที่มีความเชื่อถือเหมือนกับเชื่อถือบอสดาราต่างๆ ที่เรารักเราชอบอยู่แล้วอะค่ะเมื่อเราชอบเรารักใครปุ๊บเนี่ยเราก็เราเชื่อถือเขาเราก็จะต้องตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่จะลงลงทุนกับบริษัทไอคอนแล้วก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเข้าข่ายการสนับสนุนการทำความผิดในข้อหาฉ้อโกงประชาชนค่ะ
แล้วแล้วมองว่าในส่วนของเจตนาเขาเนี่ยมีไหมในการที่มีการเทศน์ในการที่ว่าพระเขาอ้างว่าเขาไม่ได้มีเจตนากรพาไปอ่ะ
อันนั้นอันนั้นก็คือหน้าที่ต้องไปชี้แจงกับตำรวจนะคะส่วนก็จะอ้างอะไรก็แล้วแต่ต้องไปชี้แจงกับตำรวจเองค่ะเพราะหลังจากนี้เรามอบหลักฐานและพอคดีว่าจะเป็นคลิปต่างๆนี่เป็นชั่วโมงเลยนะคะคลิปแล้วก็เอ่อแล้วก็ตามสื่อต่างๆภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเราเอามามอบให้กับทางมาสอบสวนและให้ดำเนินคดีไปส่วนท่านจะบอกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเจตนาหรือไม่เจตนาอันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้วก็เป็นเรื่องของสำนักสงฆ์ค่ะ
อันนี้คือมาแจ้งความดำเนินคดีเลยใช่ไหมคะไม่ใช่การร้องทุกข์เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษ
มากล่าวโทษ มาเป็นการกล่าวกล่าวโทษค่ะกล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินคดีค่ะก็คือให้ตำรวจไปทำการสอบสวนแล้วก็ไปดูจากหลักฐานที่เราเอานำมาเสนอวันนี้ค่ะว่ามีความผิดอะไรบ้างมันเข้าข่ายตามที่เราร่างหนังสือหนังสือกล่าวโทษมาไหมเนื่องจากว่าเรามองว่าเป็นการสนับสนุนให้กับจำเลยก็คือง่ายๆว่าดีไอคอนนั่นแหละที่โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะกระทำความผิดซึ่งให้คนตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่ชักชวนคนมาลงทุนในคลิปบอกเลยว่าชักชวนมาลงทุนไปหาคอร์สเรียนนะคะแล้วก็มีเลยคำบอกว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยต้องดีไอคอน คือคำนี้มันน่าจะเป็นการการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ได้ได้ยินข้อมูลนี้ง่ายกับการตัดสินใจมากกว่านะคะก็คิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายมาจากฟังคลิป นี้ด้วยเยอะค่ะ
หลักฐานที่นำมาวันนี้ค่ะมีทั้งตัวคำพูดหรือว่าเป็นคลิปเป็นเอกสาร
เป็นทั้งถอดคำพูดมาเป็นภาพถ่ายเป็นคลิปทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
วันวันนี้มากล่าวโทษเฉพาะ แปดสิบหก อย่างเดียวหรือว่า ฉ้อโกงด้วย
เอ่อเป็นเป็นมาตราแปดสิบหกคือเป็นการสนับสนุนมาตราสามสี่สามคือการฉ้อโกงประชาชนนะคะซึ่งในมาตราแปดสิบหกเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดไม่ได้ล่วงรู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตามผู้นั้นเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิดก็คือสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนนั่นแหละค่ะก็คือรับโทษสองในสาม นะคะลดสองในสาม
ในในฐานะนักกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นอกจาก แปดสิบหก แล้วจะเข้า แปดสิบเจ็ด ไหมอาจ พระพระรูปนี้อาจจะเล็งเห็นผล ถึงการฉ้อโกงประชาชน
อันนั้นก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนไปก่อนว่ามันจะอาจจะเพิ่มเราเฉพาะวันนี้เรามากล่าวโทษเฉพาะมาตราแปดสิบหกที่สนับสนุนมาตราสี่ สามสี่สามแต่ส่วนที่มาสอบสวนแล้วเขาไปทำการสอบสวนแล้วไปดูคลิปแล้วหรือว่าเรียกพยานหรือเรียกอาจจะเชิญนิมนต์ท่านมาสอบสวนแล้วเนี่ยมันจะผิดมาตราอื่นปุ๊บเนี่ยก็ก็เพิ่มได้ข้อหาตำรวจก็แจ้งข้อหาได้เลยค่ะ อาจจะเป็นการข้อฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์อันนั้นก็เป็นอยู่ที่ตำรวจเห็นสมควรค่ะ
เงินเงิน ทนายเงินที่ทางดิไอคอนได้ถวายทางวัดไปอะ ตอนทำบุญตอนที่ไปเทศน์อย่างเงี้ย ต้องยึดกลับคืนไหม เรียกคืนไหม
ถ้าเงินได้จากการทำความผิดอันนี้ก็ต้องอายัดทั้งหมดต้องอายัดมาทั้งหมดอ่าตอนนี้
ท่านท่านไปเทศน์กี่ครั้งแล้วกี่รอบแล้วเนี่ย
เท่าที่ในคลิปเท่าที่ทราบมาเราเห็นแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดใครมีหลักฐานมากกว่านี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าใครมีหลักฐานมากกว่านี้ว่าหรือมีเบาะแสว่าท่านรับเงินของดิไอคอนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยเพราะเท่าที่ทราบมาท่านบอกมาทุกปีนะ อ่าท่านบอกมาทุกปีแต่เราเห็นหลักฐานเท่าที่มีเรามีแค่หนึ่งล้านบาทอ่าถ้าเกิดใครมีหลักฐานว่าท่านรับทุกปีอันนี้เราไม่แน่ใจว่าท่านรับทุกปีรับเป็นรายเดือนเหมือนกับบอสดาราหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะถ้าเป็นรับเป็นบอสเหมือนบอสดาราที่เขารับเป็นรายเดือนแล้วก็รับจากยอดขายอันนั้นข้อหาเดียวกันเลยค่ะ ที่ดาราทั้งหมดหรือบอสทุกคนได้ได้รับข้อกล่าวหาไปค่ะ
ยอดยอดเงินที่ได้รับถวายไปก็คือหนึ่งล้าน
อ่าเท่าที่เรามีหลักฐานหนึ่งล้านบาทใช่เพราะท่านพูดนะว่ารับทุกเดือนทุกไอ้ทุกปีทุกปีอ่าค่ะ ค่ะ
เรากังวล
ไอ้ท่านทนาย
ค่ะ
ไอ้ที่เขาบอกมีคลิปเทศตามหลักของศาสนาเนี่ยคลิปนั้นเนี่ย ได้มา เอ่อเปิดให้คนอื่นฟังเปล่าว่าจริงหรือเปล่าที่เทศผมฟังเรื่องเนื้อหาการเทศเนี่ยมันไม่ได้เทศในเรื่องศาสนาเนี่ย
ก็อันนั้นมันอยู่ในคลิปที่เรานำมาส่งอยู่แล้วค่ะทุกอย่างเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะไปฟังไล่ฟังทั้งหมดอยู่แล้วเป็นชั่วโมงยาวมากนะคะนอกจากที่พูดออกมานะมันจะมีอีกเนื้อหาหนึ่งพูดถึงเกี่ยวเรื่องทัศนคติที่บอกว่า ทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปคราวที่แล้วก็ไม่ไปไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวก็ด่าอีกต่างหาก เขาบอกว่าเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงดักดานอยู่กับที่อันนี้มันเป็นเรามองว่าคำพูดจามันรุนแรงเกินไปไหมคำพูดจาแบบนี้มันมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับพระผู้ใหญ่ที่ต้องใช้คำพูดแบบนี้ไหมอันนี้ก็อยู่ในเนื้อหาที่เราตัดมาบางส่วนเหมือนกันค่ะ
นอกนอกจากท่านวอแล้วจะมีพระรูปอื่นอีกไหมที่ ทาง
ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอหลักฐานก่อนเดี๋ยวรอว่าผู้เสียหายจะส่งอะไรมาบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามีพระรูปอื่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าเข้าข่ายลักษณะแบบนี้นะคะว่าชักชวนคนลงทุนหรือไปอวยดิไอคอนว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนกันก็จะต้องมากล่าวโทษต่อไปค่ะแต่เฉพาะวันนี้เรามีหลักฐานเฉพาะว่าพระอาจารย์วอเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนอวยดิไอคอนแล้วก็เป็นการเหมือนสนับสนุนชักชวนคนลงทุนที่ดิไอคอนเราก็เลยมากล่าวโทษท่านก่อนค่ะ ค่ะ
ยืนยืนยืนถือถือหน่อยครับว่าวรัญชัยไม่เกี่ยวออกไปเลย จะแถลงมาวรัญชัยไม่เกี่ยวออกไป
นี่ละนี่ละตัวเขียว
โอเคโอเค
เป็นอะไรครับ
ทนายกุ้งครับเอ่อ พระวอเนี่ยสรุปแล้วดูแล้วตามข้อกฎหมายเนี่ยก็เข้าข่ายเป็นการชักจูง
เป็นการสนับสนุนการชักจูง
เอ๊ะแต่ว่าในคลิปหลาย ๆ ส่วนด้วยกันเนี่ยไม่ได้มีแค่พระวอนี่คะมีพระเกจิหรือว่าอ่าพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกนิมนต์มาร่วมงานเหมือนกัน
ยกสูงสูงยกสูงสูงหน่อยครับ
ก็อันนั้นเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานก่อนเพราะว่าให้ผู้เสียหายค่อยแจ้งเบาะแสเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ของพระอาจารย์วรเนี่ยมีผู้เสียหายเขาร้องเข้ามาเยอะ อ่าร้องเข้ามาเยอะคือร้องเข้ามาก่อนรูปอื่นยังไม่ได้ร้องเข้ามาค่ะ ถ้าร้องมาอีกก็เดี๋ยวรวบรวมมามายื่นอีก
เบื้องต้นข้อเดียวก่อนใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เบื้องต้นข้อเดียวชักจูงก่อน
ใช่เป็นการสนับสนุน
ข้อเดียว
สนับสนุนชักจูงอ่าก็คือให้มาชักชวนการลงทุนก็คือไปสนับสนุนข้อหาฉ้อโกงประชาชนก็ผิดเอ่ออันนี้ก็รับโทษสองในสามถ้าผิดจริงนะอ่าก็รับโทษสองในสาม
แล้วที่ทนายเดชาบอกจะไปร้องปปงด้วยล่ะ มีแจ้งแล้วป่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวเป็นกระบวนการหลังจากนี้
อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ไปที่ปปงยึดทรัพย์อีก
ค่ะที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้ไปจากการกระทำความผิดก็ต้องอายัดหมดแหละต้องตามมาให้หมดตามมาให้กับผู้เสียหาย ค่ะ
เอกสารของทางด้านท่านวอที่มีการโพสต์ข้อความข้อความอะนะคะ ที่ที่ลักษณะเหมือนบอกว่าคุณกรรชัยศาลเตี้ย
พี่หนุ่มเป็นศาลเตี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยมันมันเข้าผิดทางกฎหมายยังไงบ้างคะทนายกุ้ง
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ลบไปอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นมันจริงเป็นเป็นการตอบโต้แบบนี้การเหมาะสมหรือเปล่าอ่ามันเป็นเหมาะสมไหมก็ก็เชื่อว่าท่านก็น่าจะมีคนแนะนำแล้วว่ามันไม่ไม่เหมาะสมที่ต้องไปโพสต์ก็เลยลบไปก่อนนะคะแต่ก็มีคน <laughs> ได้มือไวที่ไปเอาคลิปมาโพสต์เรียบร้อยแล้ว
แต่แบบนี้เข้าข้อกฎหมายไหมคะ เรื่องของการหมิ่นประมาท
ก็อยู่ที่พี่หนุ่มแหละนะว่าพี่หนุ่มว่าจะว่าว่ายังไงคะว่าพี่หนุ่มจะตัดสินใจยังไงเรื่องนั้นค่ะก็คือไปบอกพี่หนุ่มเป็นศาลเตี้ยแล้วก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องถามว่าเข้าข่ายไหมเข้าข่ายแต่อยู่ที่พี่หนุ่มเลยค่ะ ค่ะว่าพี่หนุ่มจะว่าจะว่ายังไงต่อ
ทนายกุ้ง
เราจะกังวลกับกระแสตีกลับของ สิทธิ์ของพระอาจารย์วอไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าแบบว่าที่เรามาร้อง
ลูกศิษย์ ลูกลูกศิษย์ท่านหกหกล้านน่ะที่ติดตามอ่ะ
กลัวกระแสตีกลับไหมคะ
อยากอยากจะบอกอะไรกับฝั่งลูกศิษย์
ก็อยากจะบอกลูกศิษย์ว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะคะ สิ่งทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าคือไงก็แล้วแต่น่ะเราอะ ถ้าไปยิ่งเป็นพระผู้ใหญ่อะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการที่ออกมาเทศนาอ้างที่บอกว่า ทำไปตามคำสอนตามพระไตรปิฎกก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีต้องใช้ระมัดระวังคำพูดนะคะแล้วก็ว่าจะเป็นการโพสต์หรือการตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้คนระมัดระวังมากขึ้นเพราะลูกศิษย์ลูกหาเราก็เชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแต่เราทำในสิ่งทุกวันนี้ที่มาเนี่ยเพราะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องที่เป็นผู้เสียหายก็มากกว่าหกแสนคนนะคะมากกว่าหกแสนน่าจะเป็นล้านด้วยซ้ำเพราะงั้นคือเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอยากให้เข้าทุกอย่างเข้ามาสู่กระบวนการนะคะ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่กลัวกระแสตีกลับ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราหนึ่งเราทำเพื่อผู้เสียหายนะคะเราเป็นตัวแทนผู้เสียหายเราไม่ใช่เป็นผู้เสียหายเองแต่ว่ามีคนมาร้องทุกข์ได้รับความเดือดร้อนมากจากที่เราเห็นตามข่าวต่างๆแล้วก็ตามที่มาร้องที่ทนายไกรทุกข์ก็ได้รับความเดือดร้อนมากกับกับเรื่องแบบนี้ค่ะกับเคสนี้กับ ดิไอคอนเนี่ยค่ะค่ะ
ตอนนี้ภาพรวมคนไปร้องที่ทนายไทยเท่าไหร่แล้วนะคะ
เป็นกับเป็นพันมั้งคะใช่ค่ะมันเยอะเยอะมากๆแล้วก็บางคนทั้งโทรศัพท์มาแล้วก็ มาที่สำนักงานก็แนะนำให้ไปแจ้งความแล้วตอนนี้บางคนยังไม่ตื่นบอกเลยนะคะแนะนำนิดนึงคนที่ยังไม่ตื่นที่เป็นสมาชิกของ ดิไอคอน นะตื่นได้แล้วนะคะยังมีกลุ่มลับกลุ่มลับที่เขายังมีการ ไปตั้งกลุ่มไลน์ใหม่ๆนะคะแล้วก็ไปแชทออกมาด่าคนที่ออกมาช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างเงี้ยนะคะ หลายอย่างแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวสักวันมันก็จะดีขึ้นแล้วก็เราจะได้รับเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งเอกสารให้กับผู้เสียหายบางคนบอกว่าให้เซ็นเอกสารรับเงินเยียวยาซึ่งอันนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้เนี่ย เงินมันถูกอายัดไปแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาคืนนะคะบอกให้
ทนายครับเรื่องเรื่องนี้เรามายื่นที่กองปราบแล้วเราจะไปยื่นทางสำนักพุทธให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ไหมครับ
จริงตอนนี้สำนักพุทธเขาเคลื่อนไหวแล้วนะคะจริงๆตอนแรกก็ตั้งใจจะไปสำนักพุทธแล้วก็ไปกรรมาธิการกรมศาสนาด้วยแต่ว่าวันนี้น่าจะมาได้ที่เดียวอ่าแต่ว่าตอนนี้สำนักพุทธเขาเคลื่อนไหวแล้ว ก็มีการไปลงพื้นที่ตรวจสอบ
เคลื่อนไหวนี่ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือยัง
เท่าที่ทราบตอนนี้ตั้งเขาตั้งแล้วนะให้ให้รู้สึกว่าไปลงพื้นที่ที่เชียงรายไหม ปิด ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่นิดนึงนะ
เดี๋ยวปิดเสียง ช่วง
หน้าปกหน้าปกเอกสารอยู่
ได้ได้ค่ะแป๊บนึง
ตึกนี้ตึกนี้ขอนิดนึงได้ไหมคะไม่ไม่ให้เขาถ่าย
เราจะเอาเอกสารด้านหน้าหรือด้านหลัง
เมื่อกี้มีตรงในไลน์
ค่ะ ให้ตำรวจไปทำการ ง่ายๆว่า ดี ไอ ที่ชักชวนดิไอคอน มากกว่านะคะก็น่าจะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากกรณี พระนักเทศน์ชื่อดังนะครับ หรือว่าพระววชิระเมธี ที่ไป รับกิจนิมนต์นะครับ ที่เทศน์ที่บริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยวันนี้ทางทีมงานของทนายเดชา นะครับ ก็คือทนายกุ้งนะครับ มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ให้มีการดำเนินการ ดำเนินคดีกับพระววชิระเมธีนะครับ ใน ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวหนึ่ง ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับทางเพจ Facebook ของพระววชิระเมธี ก็ได้มีการชี้แจงนะครับ แล้วก็ตอบโต้ เรียกว่าโต้ โต้แรงพอสมควรนะครับ กับกรณีของคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็ระบุนะครับว่าตัวเองไม่ได้อยากจะฟ้องพระอาจารย์นะครับ ก็ซึ่งครั้งนี้จึงขอบิณฑบาตให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าสวัสดีคุณหยางอ๋องนะฮะ ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วง เก้าโมงเนี่ยมีการ ส่งตัวนะครับ บอสพอลนะครับ หรือว่านายวรัตพล นะฮะ ก็ไปแล้วที่ ศาลอาญารัชดานะทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสดๆกันในวันนี้นะครับ ที่ กองบังคับการปราบปรามจริงๆด้านหลังเนี่ย ก็มีทางผู้เสียหายนะครับ ได้เดินทางมาหามาแจ้งความร้องทุกข์กันเรื่อยๆนะทุกท่านนะครับ สำหรับประวัติของววชิระเมธีเนี่ยจริงๆแล้ว วลีที่เขาเคยใช้ ตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ในช่วง เวลาที่สถานการณ์ทางการเมืองไทยเนี่ยนะฮะ กำลังคุกรุ่นกันอยู่นะครับ ซึ่ง เอ่อเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ทาง ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็รอติดตามสอบถามกันนะครับ ทางเจ้าตัวเองนะครับ ทางอาจารย์เดชาหลุมถุงทนายกุ้งวันนี้ก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ในส่วนประเด็นของตรงนี้ด้วยครับทุกท่านครับ ก็ รอติดตามกันนะครับว่า สำหรับพระววชิระเมธีนั้นนะครับ จะดำเนินการกันไปกันอย่างไร เพราะว่าหลายฝ่ายก็แสดงความคิดเห็นกันนะครับ รวมไปจนถึง ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะครับกับคดี The Icon Group ซึ่งตอนนี้ทางปัจจุบันนะฮะทาง ผู้ต้องหานะครับ ซึ่งบอสพอลน่าจะไปเรือนจำแล้วล่ะอีกไม่นานนะครับ ก็เรียกว่าได้เดินทางกันไปแล้วนะครับ สวัสดีคุณทุเรียนครับสวัสดีคุณทิดแดงสวัสดีคุณบรรจบนะฮะ ก็รอติดตามกันในส่วนของท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรครับสำหรับท่าทีของ พระววชิระเมธี จริงๆแล้วท่าทีของพระวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะนะครับมีไร่สถานปฏิบัติธรรม อยู่ที่เชียงราย เมื่อคืนนี้นะครับทางเพจ Facebook ของพระวเขาก็ได้มีการโพสต์ ตอบโต้คุณหนุ่มกรรชัยนะฮะ ซึ่งทางพระวเองเขาก็ยอมรับนะครับว่าในส่วนของเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากับหนุ่มกรรชัยนะฮะทุกท่าน ครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวเรานะครับก็จะได้เกาะติดคดีเนี้ย ตอนนี้ขั้นตอนนะครับก็คือต้องรอทางตำรวจเขาส่งสำนวนสั่งฟ้องในคดี ดิไอคอนกรุ๊ป แล้วก็รวมไปถึง อัยการจะสั่งฟ้องทันผลัดจำนวนฝากผลัดหรือไม่อย่างไรนะทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะ วันนี้ท่านผู้ชมมารับชมกันเยอะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดครับทุกท่านครับเดี๋ยวไปฟังทนายกุ้งทิ้งท้ายกันอีกสักเล็กน้อย
คืออันนี้ถ้าเป็นเงินจากการกระทำความผิดเนาะเส้นทางการเงินถ้าตำรวจเขาตรวจสอบพบอ่ะนะว่าว่าตรวจสอบพบว่ามันอยู่ที่ไหนก็ต้องตรวจสอบกลับมากลับอายัดมาทั้งหมดแล้วมาทำการทำการสอบสวนก่อนนะส่วนเงินเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดหรือจะจะเขาเรียกว่าจะมาจ่ายกับผู้เสียหายได้ไหมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าทุกครั้งถ้าเป็นเส้นทางการเงินเนี่ยถ้าเงินมันออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องอายัดหมดอยู่แล้วแต่ถ้าอายัดปุ๊บเนี่ยก็ไปพิสูจน์กันในศาลต่อว่าเงินเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดหรือได้มายังไง
ครับ
ค่ะแล้วเงินที่บริจาคได้มาจากการกระทำความผิดหรือเปล่าก็อีกเรื่องต้องพิสูจน์กันในศาล
ครับ
อืม
เห็นทางพระอาจารย์วอท่านก็มีการโพสต์มาบอกว่าเงินเนี่ยที่มีการรับไปเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งล้านบาท อันนี้เอาหนึ่งล้านบาทที่เห็นก่อน
อืม อ่า
ก็คือมีการบริจาคแล้วก็ให้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆไปหมดแล้ว
อันนั้นหน้าที่ของท่านไปชี้แจงกับตำรวจ
อ่า
อ่าต้องชี้แจงตำรวจเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาลปัตรหรือเรื่องเงินต่างๆที่รับไปจากดิไอคอนท่านมีหน้าที่ไปชี้แจงกับตำรวจ ค่ะ
ครับ แล้วนอกจากนี้ทางทนายกุ้งจะมีการดำเนินการกับพระรูปอื่นๆด้วยไหมที่มีการออกมาถ่ายภาพแล้วมีตาลปัตรของ ดิไอคอน หรือว่าโบสถ์ ดิไอคอน ต่างๆเนี่ย อันนี้ทางทนายกุ้งจะมีการดำเนินการต่อไหม
อันนี้เราก็รวบรวมหลักฐานก่อนเพราะว่ารอผู้เสียหายร้องเข้ามาก่อนว่ามีรายไหนท่านพระรูปไหนพระผู้ใหญ่รายไหนที่เกี่ยวข้องบ้างอะไรบ้างแล้วก็หรือแค่มาถ่ายรูปเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ามายืนยันหรือเป็นพรีเซนเตอร์มาโฆษณาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูข้อเท็จจริงก่อนแล้วก็ดูหลักฐานแล้วก็ดูรายละเอียดจากผู้เสียหายแจ้งเข้ามาก่อนค่ะถ้าเกิดพบว่า
ครับ
คล้ายๆกันกับเหมือนพระท่านบอสวอเนี่ยนะ <laughs> ก็ก็อาจจะต้องมายื่นหนังสือกล่าวโทษต่อค่ะ
ครับทนายกุ้งผมถามจริงๆว่าตอนนี้มีคนที่ติดต่อเข้ามาทางทนายคลายทุกข์เนี่ยเยอะมากแค่ไหนในส่วนของเป็นผู้เสียหาย
เป็นเป็นเป็นหลัก
เฉพาะบอสบอนะ
อ๋อคือมันรวมๆกันเนาะมันเป็นรวมๆกันก็คือถ้าเป็นเฉพาะวัดบอที่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นหลายร้อยแหละหลายร้อยแต่เป็นรวมๆกันถ้ามา เข้ามาแจ้งความเสียหายหรือร้องทุกข์กับเราก็เป็นหลักพันทั้งโทรศัพท์เข้ามาทั้งเข้ามาสำนักงานส่วนใหญ่คืออยู่ต่างจังหวัดคือขอขอคำแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็โทรศัพท์มายังไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่เราก็อธิบายไปแล้วส่วนนั้นก็เยอะเป็นหลักพันตอนนี้เยอะเยอะค่ะ
ทนายกุ้งครับมีคอมเมนต์ถามว่าเวลาเรามาแจ้งความพระเนี่ยสามารถที่จะแจ้งได้หรออะไรเงี้ยครับคือจริงๆทุกคนก็อยู่ใต้กฎหมายแหละแต่ว่าให้ทนายกุ้งช่วยบอกนิดนึง
วันนี้เรามากล่าวโทษเรามากล่าวโทษเราได้พบกระทำความผิดหมายถึงว่ามีคนมาร้องจากเรามีผู้เสียหายจำนวนเยอะมาร้องกับเราปุ๊บเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนที่จะมากล่าวโทษในวันนี้เพื่อให้ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนทำการสอบสวน
ครับ อืม
ผิดไม่ผิดก็เป็นอีกเรื่องนึงอ่าแต่เพียงแต่เรามากล่าวโทษตามหลักฐานที่เราได้มาก่อนอ่าส่วนจะผิดหรือไม่ผิดก็ว่ากันไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่อยู่เหนือไม่ไม่อยู่อยู่พระก็อยู่ใต้กฎหมายเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
คิดว่าหลักฐานวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยมันแน่นมากพอไหมครับ
ก็มีทั้งคลิปมีทั้งการถอดคลิปโอ้โหมันก็เยอะอยู่นะแค่ไวรัลตามคลิปต่างๆแค่ย้ำแค่สโลแกนคำเดียวนี่ก็เหมือนเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของดิไอคอนไปแล้วอะ
ครับ
เออคนก็เหมือนคิดว่าพระอาจารย์วอเป็นเจ้าของดิไอคอนหรือเปล่าอืม
แล้วคลิปที่ว่าเนี่ยเราเอามาทั้งคลิปใหญ่เลยไหมหรือว่าเอามาเฉพาะบางช่วง
เอามาทั้งคลิปไม่ตัดต่อไม่ทั้งบางส่วนแล้วก็ทั้งคลิปเลยค่ะเราไม่ไม่ได้เอาทั้งคลิปใหญ่มาเลยค่ะอันนั้นให้ตำรวจเขาฟังเลยค่ะ
มีใครมีอะไร
ขอบคุณครับทนาย
โอเค
ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนเดี๋ยวต้องไปแจ้งความ กันที่นะฮะ ตึกหน้านะครับทุกท่านก็